ส่วนการขนย้ายปลาออกจากห้างนิวเวิลด์เสร็จสิ้นแล้วมีเจ้าหน้าที่เข้าไปทำความสะอาดก่อนปิดทางเข้าออกของตึกป้องกันบุคคลบุกรุกเข้าไปในอาคารอีก สำนักงานเขตพระนครและเจ้าหน้าที่กรมประมงกว่า 50 คนใช้เวลากว่า 2 วันขนย้ายปลากว่า 3,000 ตัวที่ห้างนิวเวิลด์บางลำพูออกไปหมดแล้วเจ้าหน้าที่เทศกิจจะเร่งทำความสะอาดพื้นที่นำปูนขาวไปโรยเพื่อฆ่าเชื้อโรคและพ่นหมอกควันไล่ยุงพร้อมปิดทางเข้าออกทั้งหมดเพื่อไม่ให้บุคคลอื่นเข้าไปป้องกันอันตรายจากตัวอาคารที่อาจพังลงมาได้ส่วนการป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมอีกครั้งเป็นหน้าที่ของผู้ยึดอาคารหลังนี้เป็นผู้รับผิดชอบ ทั้งนี้ปลาที่จับได้ทั้งหมดกรมประมงจะนำไปพักฟื้นที่ศูนย์วิจัยการประมง 3 แห่งได้แก่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดสมุทรปราการคาดว่าจะใช้เวลาพักฟื้นประมาณ 3 สัปดาห์จึงนำไปปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ